โรงเรียนบ้านต้นผึ้ง ตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง หมู่เจ็ด ตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน โรงเรียนบ้านต้นผึ้งได้ดำเนินโครงการบวรร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรม กิจกรรมเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีกิจกรรมในโครงการดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่ ไก่เนื้อ ดำเนินกิจกรรมโดยปรับสภาพแวดล้อมโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ให้สะอาด ปลอดภัย ปลอดโรค และก่อสร้างโรงเรือนเลี้ยงไก่เนื้อต่อทางด้านข้างของโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ ก่อนเลี้ยงได้ทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ ปูนขาว ภายในและภายนอกโรงเรือน ปูพื้นด้วยแกลบ จัดหาอุปกรณ์ให้น้ำ อาหาร รังไข่ ไฟส่องสว่าง พื้นที่บริเวณให้ไก่ได้เดินเล่น นอนให้เพียงพอ มีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และครูผู้รับผิดชอบในการดูแลให้น้ำ อาหาร และทำความสะอาด ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง ไก่เจ็บป่วยและเป็นโรค โดยเฉพาะช่วงหน้าฝน สอง อาหารราคาแพง ไก่ออกไข่ไม่สม่ำเสมอ สาม ไข่มีขนาดเล็ก กิจกรรมเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ ดำเนินกิจกรรมโดยก่อสร้างบ่อเลี้ยงปลาทำจากปูนขนาด สามคูณสาม เมตร ก่อนการเลี้ยงปลาได้มีการเตรียมบ่อ ทำความสะอาดบ่อ และฆ่าเชื้อ จัดซื้อพันธุ์ปลาดุกรัสเซียมาจากตลาดนัด จำนวน ห้าร้อย ตัว ตัวละ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และครูผู้รับผิดชอบ ให้อาหารสองเวลา ในช่วงเช้าและเย็น ระยะเวลาในการเลี้ยง ห้าถึงหก เดือน ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง อาหารปลาดุกมีราคาแพง สอง ปลาเจริญเติบโตไม่เท่ากัน สาม เมื่อโตเต็มที่แล้วมีผู้บริโภคน้อย เมื่อนำมาทำเป็นอาหารกลางวัน นักเรียนไม่นิยมบริโภค สาม กิจกรรมเลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์ ดำเนินกิจกรรมโดยก่อสร้างบ่อเลี้ยงกบทำจากปูน ขนาด สามคูณสี่ เมตร แบบลาดเอียง เพื่อให้ถ่ายเทน้ำได้ง่าย สามารถเลี้ยงกบได้ประมาณ ห้าร้อย ตัว โรงเรียนจัดซื้อพันธุ์กบ ราคาตัวละ สองถึงสาม บาท จากท้องตลาด มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และคุณครูที่ได้รับผิดชอบ ช่วงเวลาที่ให้อาหารคือเช้าและเย็น เปลี่ยนน้ำทุกสองวัน หรือดูสีของน้ำและกลิ่นของน้ำ ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงกบ สามถึงสี่ เดือน ปัญหาและอุปสรรค หนึ่ง ราคาอาหารกบแพง ช่วงแรกต้องดูแลเป็นพิเศษ เนื่องจากกบกัดกัน และทำให้ตายเป็นจำนวนมาก สอง หาตลาดในการรับซื้อยาก ราคากบถูก ไม่สมดุลกับราคาอาหาร สี่ กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า ดำเนินกิจกรรมโดย ก่อสร้างโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้า ทำจากอิฐบล็อก ขนาดกว้าง สาม เมตร ยาว สาม เมตร สูง สาม เมตร โรงเรือนบรรจุก้อนเห็ดได้ หนึ่งพันห้าร้อย ก้อน จัดซื้อในราคาก้อนละ เจ็ด บาท มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง และคุณครูที่ได้รับผิดชอบ รดน้ำทุกวัน วันละหนึ่งครั้ง ในช่วงระยะเวลาที่มีผลผลิต เก็บเกี่ยวเห็ดได้ทุกวัน ปัญหาและอุปสรรค เชื้อในถุงไม่เดิน สาเหตุอาจมาจากขนาดหยอดเชื้อในถุง เชื้อร้อนหรืออ่อนแอเกินไป หรือเชื้อเดินแต่หยุด มีกลิ่นบูด มีน้ำเมือก มีสีเหลือง เขียว หรือสีดำ สาเหตุมีราหรือแบคทีเรียปนเปื้อน ห้า กิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ ดำเนินกิจกรรมโดย ก่อสร้างโรงเรือนปลูกผักปลอดสารพิษ ขนาดกว้าง สาม เมตร ยาว สิบ เมตร สูง สองจุดห้า เมตร ด้วยโครงเหล็ก คลุมด้วยตาข่าย แบ่งดินภายในโรงเรือนด้วยอิฐบล็อก และปลูกผักหลากหลายชนิด รดน้ำวันละหนึ่งครั้ง โดยใช้ระบบสายยาง และจุก พี อี มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และคุณครูที่รับผิดชอบ และเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนทุกระดับชั้น ระบบการรดน้ำด้วยสายยางและท่อ พี อี เมื่อใช้งานสักระยะหนึ่ง จะพบปัญหาสายยางบางจุดแตก และท่อ พี อี บางตัวไม่ออก บางตัวเสีย ส่งผลให้การรดน้ำไม่ทั่วถึง ผลจากการดำเนินกิจกรรมในโครงการ หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ ได้ประสบการณ์ในการฝึกปฏิบัติ และการลงมือทำจริง ได้ฝึกทักษะด้านอาชีพ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ สอง นักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันที่ปลอดสารพิษ และส่งขายสู่ชุมชน สร้างรายได้หมุนเวียน สาม เป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียน ครู และชุมชน ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ผู้รู้ในท้องถิ่น หรือขอคำแนะนำจากเกษตรอำเภอ ปศุสัตว์อำเภอ ปราชญ์ชาวบ้าน และศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากสื่อต่างๆ สอง จัดหาสูตรอาหารราคาประหยัด หรือจัดหาวัตถุดิบในท้องถิ่นมาผสมเป็นอาหารที่มีคุณภาพใกล้เคียง และทดแทนอาหารที่มีราคาแพง สาม ปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงที่ใช้ต้นทุนน้อย ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ